ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม pubg mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊ส ท็อป อัพ อย่าลืมแอดด้วยนะคะ จึบจึบจึบแปะแปะ กราบสวัสดีค่ะ วันนี้ชุด Ultimate Set ชุดใหม่มาแล้วนะคะ ระยะเวลาการสุ่มวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาก็คือวงล้อต่อไปก็จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตอน เจ็ดโมงเช้านะคะ แล้วก็มันก็จะมีให้เราเนี่ยกดแลกอัญมณีเหมือนกับของรอบนี้นะคะ ของพี่อ่ะก็แลกมานะคะ ทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกันในรอบก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ซื้อในทางด้านของคูปองในการสุ่ม สิบ ครั้งด้วย ของรางวัลรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดเซตทอง หนึ่ง ชิ้น ใช้ หก อัญมณีในการแลก ส่วนสกินปืน เอ็ม โฟร์ คัมภีร์เสือโคร่งใช้ สาม ชิ้นนะคะทุกคน ก็มีถึงเลเวลที่ แปด เลย สวยมาก แต่สีมันออกจะหม่นๆนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องร่อนนะคะ ใช้ สาม กระเป๋า สอง ท่าอีโม หนึ่ง ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีพวกใช้เศษชิ้นส่วนอัญมณีนะคะ ของที่วนกลับมารอบนี้ก็เป็นแสงแห่งพูดมาพร้อมกับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ ก็สามารถเอาอัญมณีในรอบนี้ไปแลกได้นะ ของทองที่วนกลับมานะคะ จะมาแค่รอบนี้รอบต่อไปไม่มีแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่จะสุ่มประมาณ สองร้อยห้าสิบ ครั้งนะทุกคน สองร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะ ก็จะการันตีนะคะ ได้รับอัญมณีหนึ่งชิ้นนะ สำหรับใครที่จะสุ่มก็เตรียม ยู ซี ประมาณ หมื่นห้าพัน นะ เพราะว่าค่าความโชคดีอ่ะ ครบ หนึ่งร้อย หรือว่า อืม มันก็จะการันตีอัญมณีหนึ่งชิ้นนะคะ โอเค ช้า ช้าไปละ สุ่มกันเลยดีกว่า โอ้ อะไรวะนะ สุ่มหนึ่งครั้ง ศูนย์ ยู ซี โอ้ ไก่ อันนี้ก็ศูนย์ ยู ซี เศษ สิบ ยู ซี ครั้งแรกของวันมีตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะ โอ้โห คูณสาม สุ่มไปแล้ว สิบสาม ครั้ง ค่าความโชคดีอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ ถ้ามันจะเต็มร้อยนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า ประมาณนี้นะคะ ต่ออัญมณีหนึ่งชิ้น กรณีที่แบบเกลือสูงสุดนะ เฮ้ย ไม่มาเลยเหรอ ไม่มาให้หน่อยเหรอ อะไรก็ได้มา โอ้โห รอบนี้ดูแล้วน่าจะเกลือสูงสุดเลยนะเนี่ย อืม เฮ้ย <laughs> สี่สิบสาม ครั้งนะคะ ได้มาอีกหนึ่งเชน จริงๆไม่ต้องสุ่มก็ได้นะ ไปแลกเอาปืนเลยก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ของแดงอ่ะ ถ้าได้ซ้ำนะคะ จะได้อัญมณีหนึ่งชิ้น ส่วนของทองอ่ะ ถ้าเป็นชุดเซตแบบเนี้ย ถ้าได้ซ้ำก็จะได้อัญมณีแค่สองชิ้นนะ <laughs> อุ้ยน่าเกลียดอ่ะ อุ้ยพอแล้วไหมอ่ะ พอ พอเลยไหม ตัดจบเลยไหม คือตอนเนี้ย ไม่ต้องสุ่มต่อ ก็ได้แล้วนะ ได้ครบเลย ทั้งเซตนะคะ ปืนสามเป๋าสอง ท่าหนึ่ง ก็จะใช้อีกแค่หกนะ แล้วตอนนี้มีอัญมณีเจ็ดชิ้นแล้วไง แต่เราบอกไปแล้วว่าเราจะสุ่มสักสองร้อยห้าสิบเลยนะ ลองดูไหม ว่าพี่จะได้อะไรไหม ประเด็นอยากได้ท้ายมาเพื่ออัพปืน เราอะอยากได้ เอ็ม โฟร์ กระบอกนี้ เพราะมันสวย ทุกคนดูดิ เออ มันเป็นม้วนหนังสืออะ เป็นคัมภีร์อะ คัมภีร์โบราณของจีนอะ มันเท่อะ ดูดิ อุ้ย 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 มา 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 สุ่มต่ออีก อีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะ มันจะสั้นไปไง คลิปอะ เออ ตึ๊ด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  คือยังไม่ได้ทายเลยนะ ใช่ไหม ตอนนี้เราก็สุ่มไปแบบไม่ได้หวังอะไรแล้วแหละ ค่าความโชคดีห้าสิบเจ็ด มีอะไรมา เออ เราก็ต้องหาสคงสโคป ส่วนมากพี่จะติดใช้คูณหกเว้ย คูณหกยังไม่มาเลยนะ ถ้าซื้อแยกอ่ะ มันก็จะเสีย เสียเยอะไง อันนี้น่าจะการันตีนะเนี่ย ใช่ไหม อันนี้เป็นท้ายเหรอ พันท้าย จริงๆก็อยากให้ปืนมันเด้งออกมานะ เอาสุ่มสักสองร้อยละกัน ไป ระเบิดไฟ ตับตับตับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> จบแค่ตอนแรกก็เหมือนแบบว่าดวงดีแล้วอะ <laughs> อยากได้ปืน อุ้ย <laughs> หัวเราะทุเรศ <coughs> เออ อีกตั้งสี่สิบแน่ แล้วดูดิ สงสัยจะต้องได้แลกว่ะปืนน่ะ ไม่เป็นไร เหลือเยอะ ไม่ใคร ไม่ใคร เพราะว่าเศษอะทุกคน รวบรวมได้ห้าสิบ ก็รวมเป็นอัญมณีได้หนึ่งชิ้นนะ โอ้โห <laughs> ร้อยแปดสิบ ระเบิด เพิ่งได้เหรอ โอ้โห โอเค สิบสุดท้ายทุกคน ตอนย้อนตะ ตอนย้อน ไม่มาว่ะ การันตี แน่ๆนะคะ โอเค ก็สุ่มให้ดูพอหอมปากหอมคอจริงๆอ่ะ อ้าว ลืมกดทั้งหมด จริงๆอ่ะ จบตั้งแต่ก่อนหกสิบแล้วเนาะ <laughs> ส่วนปืนก็แลกเอาเลยละกันนะคะ เดี๋ยวมันจะหมด หมดมากไปกว่านี้ <laughs> เสียดาย อ๋อ เมียวตา ท้ายอะ ถ้าเอาอัญมณีไปแลกท้ายแล้วรู้สึกเสียดายยังไงก็ไม่รู้ มีของมาใหม่อีกเหรอ อ๋อ กล่องซัพพลาย อ่า เอ็ม โฟร์ มันดูหม่นๆจริงๆนะเนี่ยเวลาถืออะ มันเป็นสีเขียวแบบเขียวขี้ม้าเนาะ แต่มันก็ยังแบบว่ามีลูกลงลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยนี่เห็นไหมเวลาถือปืนมันจะมีท่าไว้ทุกคน เราชอบชุดผู้ชายมากกว่านะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอเปลี่ยน ใส่แว่นตาได้นะ <laughs> ไม่เอาอะ ผู้ชายมันดูดีที่ตรงแบบตาเขาอะ โคตรเท่ ไม่มีหมวกมาเนาะ ก็โอเคแหละ อันนี้กรณีที่ไม่ได้ถือปืนนะ มันก็จะเป็นท่ายืนถือพัดแบบนี้นะคะทุกคน เท่ไหม เท่ เท่มาก แล้วก็จะมีท่าเปิดตัว อืม แต่ถือปืนเท่กว่านะ ถือปืนนี่แบบ ง่าเป็นไง อ้าวโคตรเท่เลยอะครับ ซูมกันไปแล้วยัง โดนไปเท่าไหร่ มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ สำหรับพี่ก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะ จริงๆน่าจะจบตอนที่ก่อนหกสิบแล้วเนาะ อืม ขี่โมชิปเป่งเลย เลเวลสองสวยมากดูดิ อันนี้ก็เป็นเลเวลที่สามนะคะ อันนี้จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ครึ่งตัวนะ มันเสือทั้งตัวนะทุกคนดูดิ เสือเขาอยู่ข้างในเว้ย ตูดมันอยู่ข้างในเว้ย เห็นนะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวต่ออีกคลิปแล้วกันเนาะสำหรับการรีวิว เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบตัดคลิปลงให้ได้ดูกันนะคะ ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย Take good.